สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวทูนะครับ สวัสดีคลิปนะครับผม วันนี้อยู่กับ ที่เดิม อันนี้จะไถ ยกล่องนะครับ ใช้เป็นใช้ผานหก ไถยกล่องนะครับ นี่ นี่ครับไม่มี ไอ ผานยกล่องก็เอาผานตัวนี้เลยครับยกล่องเอา อันนี้ ยก นี่ครับนี่ครับมาดูครับ ผานยกล่อง มันก็ไม่ค่อยสวยงามเหมือนไอ้ ผานที่ว่ายกล่องโดยตรงนะ มันก็พอใช้ได้นะครับ นี่นะมันก็ มันมันก็ พอใช้นะครับผม ข้อเสียของมันคือเราต้อง เล็งให้มันตรงนะครับว่า อ่าประมาณว่าแบบ ระหว่าง ความกว้างของร่องนะครับ นี่มันจะได้แบบนี้นะ ถ้าเราเอ่อ ไถไปบางทีก็ ถ้าใช้ใช้ผานนี้นะบางทีก็มันมันก็ใหญ่ มันก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ถ้าเป็นผานตัวนั้นโดยตรงคือมันจะเท่ากันนะครับ มันจะดูง่ายดูสวยนะครับตัวนี้มันดูแบบ อันนึงหน่อยอันนึงใหญ่ครับมันกับ เกินกันครับ นี่นะครับ นี่ครับก็เริ่มได้ที่ได้ทางแล้ว ครับร่อง ก็จะเป็นร่องประมาณนี้นะครับผม ผมก็ดู นี่มันก็พอใช้ได้นะครับนี่ อันนี้แถวนี้เขาไม่ค่อยรับจ้างเท่าไหร่นะครับ ไอ้ ไอ้ยกล่องนี่นะ หมายถึงยกล่อง นี่ครับมันก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับผม คือถ้าซื้อมาผมว่ามัน <laughs> เอาโจคุดเอากันเลย นี่ครับถ้า ถ้าให้ผมว่านะไอ้ ถ้าว่าซื้อผานแบบยกล่องมา โดยตรงนี้ผมว่า ถ้าใครไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อมานะครับ คืออันนี้นานๆทีทำครับ ไม่ใช่แบบ มีไร่มันนะครับถ้ามีไร่มันน่าจะ ต้องซื้อไว้นะครับผมไร่มัน ต้องซื้อไว้มา มายกล่องนะครับ แต่ตัวนี้แถวนี้ไม่ค่อยได้ทำไร่มันนะครับผม ก็เลย ไม่ได้ซื้อไว้ อันนี้ก็ ทำนี้ก็มันก็มันก็ใช้ได้นะครับมันก็พอพอ พอดูนะครับผม นี่ครับร่อง ร่องมันเล็กมันใหญ่ก็ ธรรมดานะครับผม ถ้าใครทำแบบเท่ากันหมดนี่ด้วยผานตัวนี้นี่ผมว่า สุดยอดนะครับฝีมือ ถ้าแบบทำแบบเท่ากันหมดนี่ ทำให้ร่องนี่ให้ร่องตัวนี้นี่มันเท่ากันหมดนี่ผมว่า สุดยอดนะครับผมฝีมือนี่ นี่ครับ ต่อข้าวนะครับผมก็ประมาณนี้นะ นะโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ